ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้คุณอยู่ผมครั้งนะครับ Tae Official นะครับ และวันนี้นะครับ เราก็กลับกันมาอีกแล้วกับ Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปเป็นเวลายาวนานมากนะครับ แล้ว skin ผมก็มาแล้วนะครับ ในที่สุดนะครับ ก็เป็น skin เอ่อ เอ่อ แอ็กซ์ลอตม่วงใส่ชุดผมนั่นแหละนะครับ ก็ ก็ดีมากนะครับ ก็ เอ่อ ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ เอ่อ อัดคลิปมาเป็นเวลานานมากๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่มีเวลาว่างที่จะอัดเลยนะครับ ก็พยายามหาเวลาว่างอัดแล้วนะครับ ก็ ก็วันนี้ก็ได้อัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เอ่อ ครั้งที่แล้วผมบอกไปว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะไป Nether Fortress ใช่ไหมครับ เอ่อ ผมก็ลองไปสำรวจ เอ่อ ใน Nether ดูนะครับ ปรากฏว่ารอบๆมันไม่มี Nether Fortress เลยนะครับ <laughs> ก็งั้นขอพับโปรเจกต์ Nether Fortress ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้ เอ่อ อู้ ปลาเยอะแยะเลยนะครับ ขอเก็บสักครู่นะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนโปรเจกต์ทำกันนะครับ ก็โปรเจกต์ที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ ก็คือ เราจะไปตรวจสอบหมู่บ้านวิลเลเจอร์นั่นเองนะครับ ก็ เอ่อ จาก อี พี นู่นๆนะครับ ไม่แน่ใจ อยู่ในคลิปด้วยหรือเปล่า ผมน่าจะเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วว่า เอ่อ ผมเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะครับ บริเวณทางนู้นนะครับ งั้นก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ก็ขอเอาของที่ไม่จำเป็นไปเก็บในบ้านก่อนนะครับ จะได้ ไม่รกตัวนะ เผื่อจะ เอาอะไรกลับมาด้วยนะครับ ก็ เก็บของสักครู่ครับ อ่า อู้ ผิด ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับ <laughs> ก็เลย อาจจะเออเออไปบ้างนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันที่หมู่บ้านกันเลยดีกว่า เอ่อ ทอสอาจจะไม่ต้องใช้ตอนนี้นะครับ แต่ก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่า ก็จะ ไทม์แลปไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับผม ก็หมู่บ้านนี้นะครับ อยู่ค่อนข้าง เอ่อ ห่างจากบ้านเราก็ว่าได้ละมั้งนะครับ เพราะว่า มันก็ ค่อนข้างไกลนะครับ โอเค เราก็ ไปในหมู่บ้านกันเลยดีกว่านะครับ ก็ เกมค่อนข้างแหลกนะครับ เนื่องจากเปิดโปรแกรมสองโปรแกรมไว้พร้อมกันนะครับ ก็ผมอัดด้วย โอ บี เอส นะ เพราะนั้นก็เลยอาจจะแหลกนิดนึงนะครับ โอ้ สวัสดี โอ้ <laughs> ขายกระดาษ อู้ นี่คือคนที่ไม่ใช่นะครับ <laughs> โอ้ กระบองเพชร เออ เออ ฮะ ฮะ นานี่ curse โอเคนะครับ ก็ เราก็เจอ curse นะครับ น้องโกเลมปล่อยไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่อยากจะใช้ trick ของ speedrunner กับมันนะครับ ในหมู่บ้านก็ดูเหมือนจะไม่มีของอะไรนะครับ อืม มีระฆังนะครับ อาจจะใช้ได้ในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เล็กมากๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย เอ็น พี ซี มีไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวในอนาคตเราจะได้ทำประโยชน์กับมันแน่ๆนะครับ เพราะนั้น ก็รอดูกันได้เลย แต่ก่อนอื่นขอเก็บ เจ้าฟางนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เเราอาจจะขังพวกวิลเลเจอร์พวกนี้ไว้ในบ้านนะครับ ไว้ อี พี หน้าจะมา เปลี่ยนอาชีพพวกมันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหม เอ่อ เราก็จะทำอย่างนี้นะครับ เรามีบล็อกอะไรบ้าง เราไม่มีบล็อกอะไรเลยนะครับ ดีมาก <laughs> ก็คงจะต้องใช้บล็อกนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่นี่ แล้วเราก็ ตื้อดึงตื้อดึง นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งเข้าบ้านด้วยความรวดเร็วนะครับ เรียบร้อย โดนไปหนึ่งนะครับ ภารกิจขังนะครับ เคาะอีก เคาะอีก เคาะเยอะๆ อยู่ไหน เข้าบ้านสิ เข้าบ้านเลย เข้าบ้านไปเลยพวก ฮ่าฮ่า ออกไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับ เอ่อ เราก็จะปล่อยกระบองเพชรเคิร์สเอาไว้ตรงนั้นนะครับ อู้ บ้านอะไรเนี่ย เออ มันใช่บ้านเหรอ <laughs> ไม่ใช่บ้านเหรอ โอเคนะ มีโต๊ะอะไรตรงนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ รู้สึกมันนี่จะไม่ใช่บ้านนะ ก็วิลเลเจอร์ในบ้านนี้มีรวมๆก็น่าจะสัก สี่ตัวห้าตัวละมั้งนะครับ โอเค ทำไมหน่อนู่นไปอยู่นู่นล่ะครับ ฮัลโหล โอ้ มี อ๋อ ปราสาทนี้ผมเคยมาแล้วนะครับ ไปเข้าหมู่บ้านไปสิ เออ เดินเข้าหมู่บ้านไปนั่นแหละ อย่างนั้นแหละ โอเค จงตื่นกลัวกับระฆัง เอ่อ <laughs> มันไกลไปนะ มันไกลเกิน โอเค ผมต้องขุด ระฆังตรงนี้นะไป ก็เผื่อใครไม่รู้นะครับ ผมใส่ Texture Pack นะครับ ก็คือ Faithful นั่นเอง บ้อง มาเร็วเข้าบ้านเร็วเพื่อน เข้าไปเลย ไปไหนแล้วนั่นน่ะ เข้า เออเออเออ บ้านมันอยู่ไหน อย่าบอกนะว่ามันไม่มีบ้านนะ <laughs> อย่าบอกนะมันไม่มีบ้าน เออ ไม่เป็นไรนะ มันไม่มีบ้าน โอเค <laughs> ก็ คงต้องปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นไปนะครับ ก็วิลเลจเจอร์ตัวอื่นแล้วก็อาจจะ ละเลยทิ้งมันเอาไว้อย่างนั้นแหละนะครับ ก็ เออเออ curse อีกแล้วนะครับ อะไรเนี่ย กระบองเพชร curse จังวะทุกคน ก็ ก็เจอกระบองเพชร curse อีกอันหนึ่งแล้วนะครับ ก็ สุดยอดไปเลยนะ หมู่บ้านนี้ก็ เอ่อ มีปศุสัตว์ด้วยก็อาจจะ อ่า อาจจะหาประโยชน์จากมันได้ในภายหลังครับ แต่ตอนนี้เราก็ เอ่อ ได้วิลเลเจอร์มาอยู่ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ใช่บ้านเราหรอก เขาก็บ้านเขานะครับ เราก็ขังเขาไว้ข้างในนะครับ ก็ เดี๋ยวก็รู้กันนะครับ อี พี นี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นอกจากมาหาวิลเลเจอร์แล้วก็ขังมันไว้นะครับ ไม่รู้คลิปถึง ห้า นาทีหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ก็ ก็ไปก่อนดีกว่านะครับ ก็จะได้ไปทำคลิปต่อนะครับ ก็ ผมก็จะดองคลิปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะลงเรื่อยๆ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง สองร้อย คนที่ติดตามกันมาถึงปัจจุบันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ